สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับผมแจ็คสไนเปอร์ครับวันนี้ก็มีประเด็นข่าวสารฮะนำมาเล่าสู่กันฟังต่อนะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยก็มีท่านผู้ชมหลายคนนะ เขาก็ถามถึงประเด็นว่าเออคุณแจ็คครับแจ็คครับตกลงเนี่ยเรายึดปราสาทตาควายได้หรือเปล่านะฮะ เนื่องจากว่าฝ่ายกัมพูชาเขาก็มีคลิปวิดีโอออกมา เขาแสดงว่าวันที่สามสิบนะฮะเขาแสดงมาเมื่อวานเนี่ยวันที่สามสิบ เขาได้มีการเข้าไปยึดพื้นที่ปราสาทนะฮะแต่ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยผมก็ ไม่สามารถพูดได้นะครับหลังจากที่เปิดปฏิบัติการที่มันจบสิ้นไปนะฮะ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยก็มีเรื่องของการเข้ามาขีด เส้นตายก็คือการหยุดยิงนะฮะแต่ว่าฐานไทยเราก็ต้องยอมรับว่าเขาสู้รบเหนื่อยแล้วเขาก็มีความเสี่ยงเสี่ยงสูงมากนะครับ จริงๆแล้วเราก็มีแหล่งข่าวบ้างนะครับเพียงแต่ว่า ถ้าเราพูดไปเนี่ย เราก็จะกลายเป็น fake news นะฮะก็สู้ให้ทางกองทัพเขาแถลง ทางรัฐบาลเขาแถลงดีกว่านะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมต้องการจะพูดนะ ทุกอย่างเนี่ยมันจบด้วยหลักฐานนะฮะมันจบด้วยหลักฐาน ผมจะไม่พูดว่าเราเนี่ยเสียปราสาทตาควายหรือไม่นะครับแต่ผมจะพูดว่าอย่างที่ปราสาทตาเหมือนทมนี่นะครับเรามีหลักฐานชัดเจนว่า หลังจากที่เราหยุด ยิงไปแล้วฮะทหารไทยเนี่ยก็ได้มีการเข้าไปล้วมลอดหนามนะฮะลวดหนามถึงสามชั้นหนึ่ง สอง สาม ในพื้นที่ดังกล่าวนะฮะแล้วก็ต้องการกันไม่ให้ฐานกัมพูชาหรือว่า ให้คนกัมพูชาเนี่ยขึ้นมานะครับ ทีนี้ก่อนที่จะมีการ เปิดปฏิบัติการครับในวันสุดท้าย เราเองเนี่ยนะครับก็ได้รับ รายงานที่เป็นกระแสข่าวมาว่า เขาบอกว่าพื้นที่ตัวปราสาทเนี่ยนะฮะเราเนี่ย ทหารไทยฮะก็ยังคง รักษาฐานที่มั่นเอาไว้ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือว่า พื้นที่ฮะรอบนอกปราสาทเนี่ย ฐานกัมพูชาครับเขาได้มีการดันกำลังกันเข้ามานะฮะในระยะที่บอกว่าก็ไม่ได้ห่างมาก ตรงเนี้ยเราไม่สามารถที่จะ ชนะแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้ ผมจะบอกว่า วันที่เราสรุปมานะ การยึดเนี่ยนะฮะ มันยึดได้แต่ไม่สถาปนาความมั่นคงได้นะท่านผู้ชมเข้าใจความหมายไหมไม่สถาปนาความมั่นคงได้เหมือนกับที่ภูมะเขือ ที่ใดก็ตามแต่ที่เราสามารถที่จะปักธงชาติเนี่ยได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็แปลว่าเรา สามารถที่จะควบคุมพื้นที่ได้ทั้งหมดนะฮะมีความได้เปรียบ เหนือศัตรู ตรงนั้นเราก็จะมีการสถาปนานะเป็น สถานที่ที่มองว่ามันมั่นคงและ ภูมะเขือมั่นคงแล้วก็ปักธงชาติ แล้วก็ที่อานม้าฮะที่อานม้าเนี่ย เราก็ ถามว่ายึดได้ไหมนะครับตรงนี้ก็ผมตอบแบบคลุมเครือแล้วกัน เพราะว่าอะไรรู้ไหมมันมีอนุสาวรีย์ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะตาอมนะฮะตาอมเนี่ย ที่ฐานกัมพูชาเนี่ยนะฮะเขาขึ้นมานะครับที่มันขึ้นมา แต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยเรายึดได้นะฮะเกือบทั้งหมดแล้วกันนะครับ แต่มันก็มีปัญหาอย่างเมื่อวานเนี่ยที่มันเอานักข่าวขึ้นมาเนี่ยก็มีคำถามว่าเออแล้วปล่อยให้มันขึ้นมาได้อย่างไรนะครับ เราก็บอกว่าเนี่ยมันใช้ทูตไงฮะมันเอาทูตเนี่ยมาบังหน้านะครับ ถามว่าถ้าทูตมาเนี่ยเราจะกล้าไปเป่าทูตหรือเปล่าเราก็คงไม่กล้า และถามว่าเราไปห้ามเขามันก็เป็นปัญหาอีกนะฮะเขาก็ถามว่าคุณจะมาห้ามเราทำไม มันก็เลยกลายเป็นประเด็นเมื่อวานเนี่ยช่องอานม้าแต่ว่าช่องอานม้าเนี่ยผมก็ต้องตอบแบบคลุมเครือว่าเรายึดได้เกือบจะทั้งหมดนะฮะเอาพูดอย่างนี้กันแล้วกันนะฮะแล้วเราก็มีการส่งเรื่องของไอ้รถแมคโครแมคโครเนี่ยเข้าไปเคลียร์พื้นที่ตะลงตลาดที่ฝ่ายกัมพูชาเขายึดมาเราก็ ยึดพื้นที่นะแต่ก็มีบางแห่งที่ เป็นเขาเรียกว่าเป็น เอ่อพื้นที่ชัยภูมินะที่ฝั่งของกัมพูชาเนี่ยเขาก็ ครอบครองแต่ว่ามันเป็นในส่วนของเขาครับลักษณะก็จะคล้ายคลึงกับที่ ปราสาทตาควายนะฮะปราสาทตาควายเนี่ยเขาอยู่บนที่สูงแต่เราอยู่ล่าง เวลาจะขึ้นไปยึดเนี่ยนะฮะหรือมีการเข้าไปต่อสู้กัน เราต้องขึ้นไปอย่างเงี้ย ซึ่งเขามีความได้เปรียบนะฮะถ้าจะเทียบกับฝ่ายเรานะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งท่านผู้ชมครับที่เราอยากจะพูดถึงกันนะก็คือที่ภูมะเขือนะฮะ ภูมะเขือเนี่ย จนมีคนก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมฮะกัมพูชาเนี่ยถึงได้มีการยก คนเข้ามาเดี๋ยวก็มีการเข้ามาปะทะกันแต่เมื่อวานนี้น่าจะเงียบฮะไม่มีกระแสข่าวนะฮะ ภูมะเขือเนี่ยจริงๆแล้วหากว่าเราย้อนไปนะในคำตัดสินของศาลโลกครับเมื่อประมาณสักปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะ ภูมะเขือเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในพื้นที่ข้อพิพาท ที่ศาลบอกว่าจะไม่มีการวินิจฉัยนะฮะคือก็ต้องการให้ ไทยกัมพูชาเนี่ยไปตกลงกันเองนะฮะในพื้นที่ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรฮะและภูมะเขือเนี่ยมันก็จะอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว ตั้งแต่บัดนั้นฮะมาจนถึงในปีเนี่ยก็ เป็นที่ทราบนะฮะเหมือนว่าเฮ้ยต่างคนก็ต่างคลองนะครับกัมพูชามันก็ ยกไอ้นั่นกระเช้าขึ้นมาแต่ว่าภูมะเขือ มันก็เป็นของเรานะฮะเป็นของเราไอ้ฝ่ายนู้นเขาก็อ้างนะฮะว่ามันเป็นพื้นที่ทับซ้อน มันก็อยากจะได้นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ดีฮะ เรื่องของภูมะเขือ ตอนนี้นะ การที่ศาลเนี่ยให้บอกว่าไปตกลงกันเอง เราตกลงเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาก็คือการใช้กำลังทหารไปตกลงกับเขาแล้วภูมะเขือตอนนี้ครับเป็นของไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะไม่ได้เป็นพื้นที่ทับซ้อนใดๆนะฮะอันนี้เราขอยืนยันว่า พื้นที่ตรงไหนก็ตามแต่นะฮะ ที่เราสามารถไปยึดได้เนี่ยพื้นที่ตรงนั้นเป็นของไทยฮะไม่ได้กลายเป็นพื้นที่ทับซ้อนกันนะฮะแล้วก็ ภูมะเขือที่กัมพูชามีการบุกเข้ามาแล้วก็มาปะทะกับฝ่ายไทยเนี่ยก็คือละเมิดข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยสาเหตุหนึ่งก็คือว่าเขาต้องการจะนำเราเนี่ยไปขึ้นตรงต่อศาลโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เขาก็พยายามที่จะสื่อว่าอาปราสาทเขาพระวิหารนะครับแล้วก็ภูมะเขือหรือแม้แต่พื้นที่ทับซ้อน สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยมันมีอาณาเขตที่เชื่อมโยงกันนะครับ เขาต้องการให้มันเกิดการปะทะกันนะครับแล้วก็จะลากเราเนี่ยไปสู่เวที ศาลโลกนะครับ แต่ว่าทีนี้ปัญหามันมีอย่างนี้ฮะ คือฝ่ายกัมพูชาเขาต้องการจะโยงเอาให้ได้ครับว่าภูมะเขือเนี่ย ศาลตัดสินไม่ไม่ขาดนะครับยังไงก็ต้องไปขึ้นศาล ไอ ซี เจ นะครับขึ้นศาลให้ได้นะครับแล้วก็พื้นที่ เอ่อ สี่จุดหก ตารางกิโลเมตรเนี่ยนะฮะ ยังไม่ขาดยังไม่เคลียร์นะฮะยังไงก็ต้องไปขึ้นศาลโลก เนี่ยปัญหามันมีอย่างนี้ฮะแต่ว่า ศาลเนี่ยไม่ได้ชี้ชัดนะว่ามันเป็นดินแดนของใครทั้งหมดนะครับตรงเนี้ย ที่เขาจะลากเราไปแล้วก็ ให้เราเนี่ยนะฮะต้องมาเจรจากันนะครับในมุมมองของผมนะ ก็เลยมองว่าเขาต้องการที่จะลากเราฮะขึ้นไปสู่ศาลโลกอีกครั้งหนึ่งก็เลยต้องมาหาเรื่องฮะปะทะกับเราเนี่ยเป็นประจำ แล้วก็หาข้ออ้างนะฮะในส่วนของภูมะเขือแต่ว่าศาลโลกเนี่ยตอนที่เขาตัดสินเนี่ยเขาไม่ได้ พูดถึงแผนที่นะหนึ่งต่อห้าหมื่นหรือว่าหนึ่งต่อสองแสนนะฮะหากว่าพูดเนี่ย มันจะลามฮะถ้าเขาพูดขึ้นมามันจะลามไม่ใช่เฉพาะในโซนของเขาพระวิหารนะมันยาวตลอดพรมแดนเลยฮะถ้าศาลโลกบอกว่าเขาตัดสินที่การใช้แผนที่นะมาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนแล้วทำให้กัมพูชาเนี่ยชนะก็แปลว่าพื้นที่ทั้งหมดเลยนะ ทั้งหมดเลยฮะตั้งแต่หลักเขตที่หนึ่งยาวไปจนถึงเจ็ดสิบสามต้องมาเคลียร์กันใหม่เลยนะ ลักษณะอย่างนี้เลยแล้วมันก็จะส่งผลกระทบไปนู่นนะฮะถึงนู่นอ่าวไทยนู่นเกาะกูดเป็นอย่างนั้นเลยต้องเปลี่ยน เส้นแนวเขตกันใหม่นะฮะดีที่ว่าศาลเนี่ยไม่ตัดสินอย่างนั้น ถ้าว่าเขาใช้แผนที่เนี่ยผมบอกได้เลยว่างานนี้ครับยุ่งไปกันใหญ่นะฮะ แต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเขาก็พยายามที่จะยึดปราสาทให้ได้ฮะสามแห่งเนี่ย หากว่าเขายึดได้เขาก็จะอ้างว่าเฮ้ยมันต้องมาคุยกันใหม่แล้วเรื่องของแผนที่นะไม่ได้เป็นหนึ่งต่อห้าหมื่นแล้วนะมันเป็นหนึ่งต่อสองแสนแล้วผมถึงบอกว่าการปะทะกันวันสุดท้ายเนี่ยมันบีบ คือมันบีบหัวใจทหารไทยนะฮะ เราเนี่ยได้เปรียบอยู่แล้วอยู่ดีๆเนี่ยปรากฏว่ามีคำสั่งจากเอ่อข้างนอกอ่ะมาช็อต feel อ่ะเข้าใจไหมความรู้สึกว่าว่ามันช็อต feel เราจะชนะอยู่แล้วนะฮะเราสามารถที่จะยึดได้ถ้าเรามีเวลานะครับทหารไทยเนี่ยเก่ง แต่เวลามันสั้นฮะ มันเหมือนทำงาน นาฬิกาเนี่ย มันวนถอยเพื่อที่ทำการหมดเวลาอย่างเงี้ย ความรู้สึกของทหารไทยเนี่ยนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ ก็นำมาเป็นประเด็นครับท่านผู้ชม ก็ไม่ค่อย ชื่นมื่นเท่าไหร่ฮะสำหรับ ข่าวที่มีความรู้สึกกันนะฮะในวันนี้